สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น6ล้อ ISUZU นะครับ FRR 210 แรงม้านะครับเพื่อนๆเป็นรถบรรทุกขนาดกลางนะครับที่ทุกท่านนิยมนะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ10 บานเปิดได้รอบไม่มีเสากลางนะครับความยาวนะครับ6เมตร50เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเปิดมานะครับก็สามารถใช้โฟล์คลิฟต์นะครับดูนะครับแบบนี้นะครับตู้10 บานนะครับ จะเปิดได้รอบแบบนี้นะครับผมปี 2564 นะครับภาพภายในห้องโดยสารนะครับรถ FRR 210 แรงม้านะครับ
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car 2 ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
รถบรรทุกเกรด A นะครับต้องเต็นท์ JJ Auto Car สำหรับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับในการนำเสนอรีวิวในวันนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเมื่อกดแล้วนะครับเราดูไปตามเราดูไปตาม สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น6ล้อ ISUZU นะครับ FRR 210 แรงม้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ FRR นะครับ210แรงม้านะครับผมเป็นรถบรรทุกขนาดกลางนะครับที่ ทุกท่านนิยมนะครับเพราะว่าบรรทุกสินค้าได้เยอะนะครับคัสซีก็จะเป็นคัสซีขนาดกลางและใหญ่กว่ามากครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ10 บานเปิดได้รอบไม่มีเสากลางนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับเปิดได้รอบแบบไหนไม่มีเสากลางนะครับความยาวนะครับ6เมตร50เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆจดทะเบียนปี 2564 นะครับรถปี 2564 ก็ 2 ปีกว่านะครับเพื่อนๆ ใครต้องการรถแบบนี้นะครับไว้ใช้งานตรงวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับมาดูรถได้ที่เต็นท์ JJ Auto Car นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับตอนเราเปิดประตูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผมเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ลูกค้าดูนะครับว่าตู้10 บานนะครับเปิดแบบไหนนะครับผม เป็นยังไงครับตู้10 บาน เปิดมานะครับเพื่อสามารถใช้ โฟล์คลิฟต์นะครับ ตัก เราเปิดสองฝั่งนะครับใช้โฟล์คลิฟต์ตักของนะครับขึ้นได้เลยนะครับแบบนี้นะครับตู้นะครับเป็นตู้10 บานนะครับ ไม่ต้องกลัว เปียกฝนนะครับเราสามารถปิดตู้นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องคลุมผ้าใบด้วยนะครับ เป็นความอเนกประสงค์ของลูกค้านะครับเวลาใช้งานนะครับการใช้งานตู้10 บานนะครับ ลูกค้าแต่ละท่านก็จะใช้งานไม่เหมือนกันนะครับผม ดูนะครับ แบบนี้นะครับตู้10 บานนะครับ จะเปิดได้รอบแบบนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ210 แรงม้านะครับ รถบรรทุกขนาดกลางนะครับ เดิมๆนะครับแบบนี้นะครับ ยางนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับรถ FRR 210 แรงม้านะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับพวงมาลัยนะครับมีถุงลมนิรภัยนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งมา 283,802 กิโลเมตรนะครับทางเรานำไปถ่ายของเหลวจากศูนย์ ISUZU เรียบร้อยนะครับผม และสำหรับรถคันนี้นะครับ จดทะเบียนวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับตู้บรรทุกนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหานะครับรถบรรทุกขนาดกลางนะครับ ISUZU FRR 210 แรงม้าตู้นะครับ 10 บานเปิดได้รอบไม่มีเสากลางนะครับความยาว6เมตร50เซนติเมตรนะครับจดทะเบียนปี 2564 คันนี้นะครับผมราคาที่เราตั้งไว้นะครับเล้าใจนะครับราคาที่เราตั้งไว้นะครับเล้าใจนะครับเล้าใจนะครับ 999,000 บาทนะครับผมสนใจนะครับสามารถโทรมาติดต่อและสอบถามนะครับได้ที่เบอร์โทร 089-9192600 นะครับ เอกสารดีเครดิตดีนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมถ้าตรงวัตถุประสงค์กับการใช้งานนะครับ นำไปต่อยอดได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ